ไป ถ้าดูฟังลำเอ้ยฟังลำแล้วว่าฟังใสซ้ำตืมฉันเนาะให้มันซึมอยู่เรื่อยก็คือน้ำบ่อทราย ลำก่อนลำคู่กับองค์มหากฐินนี่ได้ของคู่กันมาตั้งแต่อีพ่ออีแม่โบราณโบราณให้ดีเนาะแม่เนาะสอยก็มาคือกันตะกี้เพิ่นก็สอยม้วนม้วนอีพ่อเฮาก็ได้เดี๋ยวนี้ก็สอยคือกันสอยสอยกับพี่น้องฟังสอย บัดนกอีจู่มันบินขวมป่าผือ
เอ้าก็ไหว้ขาถิ่มแต่เมื่อวานมวยจู่ยังมาอีกอยู่บ่
ยังมาอีกอยู่มันคนละโต
ยังมา มันคนละโต
ตัวนั้นคนในปอสลาก็ไปแล้ว นกอีจู่มันบินขวมป่าผือสมัยนี้โทรศัพท์มือถือมันมีหลายขนาด
แม่น
แม่นที่ไปตลาดไปให้ไปสวนแล้วโทษได้บัดทั้งมวลโทหันโทนี่โทพุ่นโทพี่หายเลยโทกันไปสี่นี่จะเป็นสบาย
โบแมนโบแมน ตัวพี่ตัวน้อง
บนตัวนี่
ตัวจนมาขึ้นก่อนโทษที่จะได้คนเมารีสอร์ทเลย ตั้งว่าสองพันผมเห็นมาขอโทษจนเมื่อย
จะมองนี่สอดทะ
เออ
ห่วยโทษเจ้าไหนมันบ่ได้ยินได้นะมันบ่ทานเนาะ
เอาคือบ่เสียบ
เสียบอยู่นั้นทานบ่
คือบ่ใส่ทาน
บ่ทันได้มา
เอ๊ะจังไหนบ่ที่ตนข่อยเมารีสอร์ททาน
โอ้ยบ่ว่าจะเมารีสอร์ทแม่เอ้ย มันเมาตึกสี่ชั้นก็บ่สร้างทางกันนี่
มันเป็นหยัง
ถ้าพูดจังสี่เมาทาใคร เหนื่อยเลย เว้ยถ้าพูดจังสี่นี่
อ้าย
ว่า
จะมองขามน้องหลายผู้จังสันบ่มีหีเด้
เว้ย
พี่เบิ่งแน่อุ่นหมูด้วยหีนั่นเบิ่งบ่เป็น
โอ้ยกับเมาถาก็กับอดพ่อเป็นตะเบิงนี่ก็ไข่นี่ก็เหี่ยวโผล่เว้ยนี่จูบหมอแกด้วย
ฟังแน่ล่ะพี่น้องแล้วว่าเหี่ยวพะโล้ว่าซั่นเอ๊ะจังได๋จังสิชั่วคักเนาะเหี่ยวก็แปลงกินซั่นตัว
ครับครับครับ
ตั้งแต่ผสมประจอมเฮาก็ยังแปลงกินเนาะแม่เนาะ เอาซอยพวกสีไข่ใส่ซอยบักพริกหน่อยบักเขือคืนชูรสชูหนอกข้าวปวกของเฮาใส่ลงไปคือแซ่บๆเป็นตะไนเด้อันนี้ก็แปลงเอาบ่เป็นบ่มันเหี่ยวแต่ก็ซื้อยางสติ๊กมาเส้นละยี่สิบบาท
โอ้
มาขันเนี่ยมันเขียนสองเงา พอยากตั้งแต่ของเขียวว่องจะเอาหัวนมนี่